สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่นัทปิ่นโตนะครับ ในเกมที่มีชื่อว่า Between These Wall ครับ เกมนี้เป็นเกมอินดี้ซึ่งผมบอกตรงๆ ผมโหลดมานานมากแล้วจนลืมไปแล้วครับว่ามันคือเกมแนวไหนอะไรยังไง เรามาคุกกี้เสี่ยงทายพร้อมกันในวันนี้ดีกว่า ถือว่าเป็นกาชาปองเกมผีแล้วกันนะครับ จะเป็นยังไงจะบั๊กไหม จะเล่นจบได้หรือเปล่า เรามาดูพร้อมกันครับ ถ้าพร้อมแล้วกด play กดแล้วนะครับ ไม่ไปด้วยนี่แหละฮะ เกมคุณภาพกดอีกสักทีหนึ่ง play ครั้งที่สองไม่ไปครับเฮ้ย ไปแล้วเว้ย โอเค มา Between These Wall นี่มันหมายความว่าสิ่งที่อยู่ระหว่างกำแพงครับ ระหว่างกำแพงที่กั้นอยู่นี้มันคืออะไรกันแน่ Between These Wall ปิดเพลงแป๊บ เราเริ่มเกมขึ้นมาในบ้านที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีการตกแต่งใดทั้งสิ้น เหมือนจะเพิ่งย้ายของย้ายข้าวเข้ามาที่นี่ กล่องต่างๆที่ยังไม่มีการแกะ ลักษณะเหมือนจะเป็นทาวน์โฮมสองสามชั้นซึ่งอยู่ติดถนนใหญ่ อย่างไรก็ดีนะครับ เจ้าของบ้านดูเหมือนจะมีรสนิยมในเรื่องของเพลงเมทัล และอะไรที่ดู hardcore เป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น โปสเตอร์ที่แปะอยู่ก็เหมือนกับจะเป็นคนตาแดงๆ วิญญงวิญญาณ ผีกระสืออะไรอย่างนี้ ด้านขวานี่ขนาดหัวเตียง ยังมีรูปคนโดนเผาไฟอยู่ในอ่างน้ำและปีศาจนะฮะเขาบอกว่ากด E เพื่ออ่านจดหมาย ไหนจดหมายวะแต่กดได้ก็อ่านดูครับ มาครับ สวัสดีลูกชาย พ่อกับแม่เนี่ยค่อนข้างไม่พอใจนะ กับการที่ลูกเนี่ยย้ายออกมาอยู่คนเดียว อยู่ดีๆลูกคิดจะหายตัวไปก็หายไปเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่ลูกยังมีภาพหลอนอยู่หรือเปล่าเฮ้ยยังเห็นภาพหลอนอยู่เหรอ แถมเราก็ไม่สามารถติดต่อลูกทางโทรศัพท์ได้ด้วยนะ พ่อก็เลยบอกให้แม่นะเขียนจดหมายมาหาลูกแทน แม่รู้ดีว่าลูกเป็นยังไง และแม่ก็รู้ด้วยว่าลูกสบายดีแต่ขอโทษเถอะ ได้โปรดเถอะพระเจ้าทำไมลูกชอบทำตัวอย่างนี้อ่ะลูกควรจะบอกเราก่อนสิ รู้ไหม นี่ต้องมาตามหาที่อยู่ลูกเองอ่ะ มันยากแค่ไหน แล้วก็ได้โปรดนะตอนเนี้ย ถ้าได้จดหมายแม่แล้วติดต่อแม่ให้เร็วที่สุดด้วยนะ พวกเราจะไม่ตามลูกหรอก อืม พวกเราจะไม่วิ่งไล่จับลูกหรอก ปลอทำไมถึงมีลังกล่องอะไรมากมายอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆของลูกด้วยล่ะ มันเต็มไปด้วยอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะลูก ทำไมลูกทิ้งกล่องลังไว้เต็มห้องเลยอ่ะ อันนี้หมายถึงที่เก่านะครับ เอ๋เดี๋ยวนะ นั่นคือรูปของที่เก่าเหรอ แต่ก็รูปเหมือนที่ใหม่เลยเนาะ แบบ ห้องหรืออะไรเงี้ยก็ก็หน้าตาเหมือนกันเลยแปลนห้อง แล้วก็มีกล่องเหมือนกันหมดเลยครับทำไมอ่ะทำไมถึงมีกล่องอะไรเต็มไปหมด นั่นคือสิ่งที่เราเจอเบาะแสแรก เปิดเพลงแล้วกัน มันเงียบไปว่ะ อ้าว เปิดไม่ได้แล้วด้วย เกมเงียบจัดเลยคราวนี้ โน้ตบุ๊กล่ะครับ มี Windows ลองเข้าห้องอื่นดูไหม ห้องน้ำ ขนาดห้องน้ำเนี่ยยังมีกระจก อ่ะทำไมก็ เฮ้ย ผมพยายามจะกด บางอย่าง แต่ว่ามันไปปิดประตูเองนะครับ ก็ อะไรอ่ะ คืออะไร คืออะไร นี่คืออะไร กระจกแตกหรืออะไร หรือ texture มันเพี้ยนหรืออะไร เอาเป็นว่า มันคือห้องน้ำที่ว่างเปล่าครับ ซึ่งปกติอพาร์ตเมนต์ก็จะไม่ใหญ่มากนะ ก็จะเนี่ยเข้ามาก็มีโซนห้องครัวเนาะ ห้องครัวซึ่งตรงนี้ก็มีซิงค์ล้าง ของต่างๆ มีเตา มีเป็นเหมือนกับ shelf ตรงนี้ ห้องน้ำแล้วก็เตียงเลยจบ นี่แล้วไงอ่ะ เกมนี้มีอะไรอ่ะ ออกไปข้างนอกได้ว่ะ พอออกมาข้างนอกเนี่ยมีอีกสามห้อง ซึ่งน่าจะเป็นห้องคนอื่นแล้วไหม แล้วไหม ทางซ้ายล็อกนะครับ อันนี้เป็นบันได โอเคแล้วทางขวา ก็เป็นห้องคนอื่น สรุปว่าเนี่ยคืออพาร์ตเมนต์เล็กๆที่หนึ่งชั้นจะมีประมาณสามห้อง แล้วให้กูไปไหนวะเนี่ย พอออกมาด้านนอก ลงมาเนี่ยเขียนว่าหนึ่งนะครับ แล้วถ้าลงไปอีกฮะ อาร์ ซี แล้วมีวิทยุตกตรงนี้ด้วย คืออะไรวะ เดี๋ยวเราลองเข้าชั้นหนึ่งแปลว่าเราอยู่ชั้นสองนะครับ ชั้นหนึ่งล็อกครับ งั้นเราลงไปข้างล่างสุดเลย ออกไปจากที่นี่สิ เฮ้ย ข้างล่างไฟกระพริบแล้วว่ะ อ้าว เข้าได้นะ อาร์ ซี เนี่ย อาร์ ซี ย่อมาจากอะไรครับ เฮ้ย ช่างเป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินอ่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว อาร์ ซี ก็คือออกไปจาก อ๋อ เหมือนเราออกไปใช้ชีวิตแล้วเรากลับมาเงี้ยเหรอ การกด อาร์ ซี คือการที่เราออกไปใช้ชีวิตนะครับ แล้วมันมีชั้นลบหนึ่งอยู่อ่ะ ชั้นลบหนึ่งคือชั้นใต้ดินที่ไฟกระพริบ ล็อกนะครับ แล้วทำไมประตูมันถึงได้ดูค่อมๆกับพื้นขนาดนี้วะ เป็นอะไรปะเนี่ย อ่ะ กูไปออกไปใช้ชีวิตมาละ กูกลับเข้าบ้านกูอ่ะ ยังไง บ้านเราอยู่ชั้นสองนะครับ ต้องบอกว่าเรายังไม่เคยขึ้นไปชั้นบนนะ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปเผื่อๆหน่อยว่ามันมีอะไรข้างบนหรือเปล่า ชั้นสาม มีกี่ชั้นดีกว่า อ่ะชั้นสามดู เข้าไม่ได้นะครับ มีกี่มีสี่ชั้น เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อน มองอย่างนี้ไม่มีอะไร แต่พอเดินขึ้นมาแล้ว อะไรวะ เป็นรูปผีบ้านะครับ ชั้นสี่เข้าไม่ได้ครับ สิ่งที่น่าแปลกใจคือนั่นฮะ ช่างมัน ไม่ได้อยากรู้อะไรมาก เรากลับมาที่บ้านเราชั้นสองครับ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ บรรยากาศไม่ดีเท่าไหร่ ปิดด้วย เปิดแล้วปิดด้วย เดี๋ยวมีคนเข้ามา เราก็กลับเข้าห้องเรา เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ นั่นมัน ตัวเหี้ยอะไรวะ คืออย่างนี้เลยแหละครับ แล้วเป็นผมผมก็ไม่เข้านะเอาจริงนี่มัน ชัดเจนอยู่แล้วว่า เป็นสิ่งที่ไม่ดีฮะ เอ่อ ทานโทษนะครับ พี่เป็นใครวะเนี่ย เปิดไฟ ชิต ในห้องกูมีสิ่งนี้อยู่ ปิดห้องไม่ได้ด้วย เปิดไฟทุกดวงได้ไหม ไม่แต่มึงควรจะปิดห้องนะ เยี่ยมปิดประตูไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วกล่อง กล่องพวกนั้นมันหายไปไหนอะ โอ้ย แต่ช่างมันเถอะ ฉันไม่ไหวแล้วอะฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันควรจะนอน นี่คือสิ่งที่เจ้าของบ้านบอกครับ คือกล่องที่เคยวางระเกะระกะมันถูกแกะออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับ จากจดหมายเมื่อวานที่เราอ่านเนี่ยเหมือนกับว่าทำไมในห้องเราถึงมีกล่องมากมายเหลือเกิน แปลว่านั่นไม่ใช่กล่องของเรานะ แต่อยู่ดีกล่องมันไปโผล่ในห้องเรา แล้วไอ้กล่องที่ว่ามันก็ตามมาที่นี่ด้วย แต่ตอนนี้กล่องหายไปหมดแล้ว ฉันง่วงแล้ว ฉันต้องอาบน้ำไหม ฉันไม่อาบน้ำ งั้น ฉันนอนโดยไม่ปิดประตูบ้านนะนะ โอเค เอาที่มึงสบายใจเลยเพื่อน นอนครับ แบบไม่ปิดประตู แต่ สายตาตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน อ้าว แต่กำแพงบ้าน ไม่มี อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันไม่มีกำแพงครับ ไม่มีกำแพงกั้นเลยครับ นั่นมันอะไรอ่ะ เหมือนจะมีบางอย่างอยู่หลังประตูนั่น ตอนนี้กำแพงบ้านมันทะลุหมดเลยว่ะ แต่เรามองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ ไม่มีสวิตช์ไฟให้กด บางอย่างอยู่หลังประตู ใช่ครับ พอมันไม่มีกำแพงมันจะไม่มีสวิตช์ไฟครับ แล้วกล่องอยู่นี่ฮะ เรียงอยู่เต็มเลย ส่วนประตู อ้าว อะไรวะเนี่ย นี่เราตื่นขึ้นมาอีกครั้งแล้ว สิ่งที่ประหลาดกว่านั้นคือ กล่องลังมันไปอยู่ในห้องน้ำหมดเลยครับ อืม เพลงเมทัลก็ไม่ช่วยกูแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่ครับเนี่ย นี่คือเวลากลางคืนอยู่ไหมหรือเช้าแล้วเนี่ย ฟ้ามันสางอะนะ ทำอะไรได้อะไปทำงานเหรอ แต่ที่แน่ๆเมื่อกี้มันมีตัวยืนอยู่หน้าประตูแน่นอนครับ แต่ประตูที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นประตูที่มีรู คือมันไม่มีกำแพงเราเลยเห็นว่ามีอะไรอยู่หลังประตูนะครับ นี่คือเช้าใช่ไหมกูต้องไปทำงานเนาะ จุดจุดจุดครับ ฉันพนันได้เลยว่าเจ้าสิ่งนั้นเนี่ย มันตามฉันมา สิ่งนั้นก็คือไอตัวประหลาดนั่นมันตามฉันมาที่อพาร์ตเมนต์นี้ ก่อนหน้านี้แม่เราบอกว่าเราเห็นภาพหลอนนะครับ เรามีอาการเห็นภาพหลอน เราหายดีหรือยัง แม่เป็นห่วงนะ แปลว่าที่เราย้ายมาอพาร์ตเมนต์นี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราเห็นเจ้าสิ่งนั้นมาก่อนแล้วครับ แล้วเราเลยย้ายมาอยู่ที่นี่ ปรากฏว่ามันตามมา และเมื่อมันตามมา จะทำยังไงได้ล่ะคราวนี้ ชั้นลบหนึ่งคืออะไรก็ไม่รู้ เอาไปจากที่นี่กันไปทำงานเถอะ กูกดไปทำงานไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันกลับมาห้องนี้อะ โน้ตบุ๊กขยับไปทางนี้แทนแล้วครับ ตอนแรกมาอยู่ทางขวา เรากลับมาตอนกลางคืนแล้วครับ กล่องลัง ขยับอีกแล้วอะ วิทยุก็ขยับที่ ห้องน้ำก็มีการขยับกล่องแต่เข้าไม่ได้แล้วครับ กล่องเต็มห้องน้ำเลย คืออะไรวะ จะสื่ออะไรวะเนี่ย กูโดนอะไรอยู่วะเนี่ย แล้วมันกดอะไรไม่ได้ในห้องมันบังคับให้เราออก ออกไปไหนอ่ะ เอารอบนี้ออกจากห้องแล้วภาพ อ้าวเอ๊ะอะไรวะเนี่ย แต่คราวนี้เหมือนแบบ เป็นลูป Where ever you go ไม่ว่าแกจะไปที่ไหนก็ตาม ฉันจะ ตามไปอยู่กับแกที่นั่นเสมอ เชี่ยแล้ว นี่กูติดอยู่ในลูปนรกเหรอเนี่ย เลือดสาดครับ แล้วประเด็นคือ เสียงวิทยุก็เริ่มแบบอื้อๆแล้วภาพมันดูซ่าๆมัวๆคือนี่เหมือนแบบ สติกำลังหลุดครับ นี่ไม่ใช่ความจริงแน่ๆเลยอะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามครับ ออกไปจากที่นี่ยังไงก็ต้องกลับ แย่แล้ว แย่แล้ว ไม่ หน้าต่างแล้วอะไอ้เหี้ยเข้ามาในห้องเลยไหม รอบนี้ฟื้นขึ้นมาไม่มีที่ให้นั่งไม่มีที่ให้เดินมีแต่กล่อง เลือดจากเพดาน แล้วมันก็ ไม่ มันโผล่มาจากเพดานครับ Between These Wall ขอบคุณที่เล่นเกมนี้นะ จบแล้ว โย อ้ออ้ออ้อ นี่คือเกมผีอินดี้ ที่ มีผีอยู่ในกำแพงมันชอบเดินทะแยงแทงออกมาจากตะแกรง บอกเลยเกมมันแรงแดงแซงทุกหมดหมดจดหมดแล้ว <laughs> โอเคครับจบแล้วหนึ่งเกมอินดี้จริงๆครับก็ได้บรรยากาศแต่ไม่ได้ story เท่าไหร่เอาเป็นว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าจะพัฒนาต่อได้นะครับแล้วก็สามารถใส่เรื่องราว story อะไรมากกว่านี้ได้แต่มันก็คือเกมอินดี้แหละครับเอาเป็นว่าเล่นให้ดูชอบไม่ชอบไงคอมเมนต์ทิ้งไว้อยากดูเกมอะไรก็บอกกันได้แต่จะเล่นไหมก็อีกเรื่องนึงวันนี้ขอเบรกไว้สำหรับเกมนี้ก่อนนะครับติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าทางช่อง Nutpinto ครับมีเกมแบบนี้มาเล่นให้ดูแน่นอนเกมแบบ เกมแปลกๆนะครับเกมกาชาปองผีนะครับไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่เล่นให้ดูโอเคป่ะพบกันคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ แย่แล้ว